ตีใส่ร้ายบิดเบือนเป็นอย่างมากและทำเป็นกระบวนการ ไม่มีอะไรที่จะสยบความบิดเบือน การใส่ร้ายป้ายสีได้ดีเท่ากับการเอาความจริงเข้ามานำเสนอ เราจะได้ทุบกะลาให้แตกออกมาแล้วความจริงปรากฏปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยตาสว่างและเข้าใจข้อเท็จจริงได้ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชอบใส่ร้ายเรื่องเงินทอง แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของบาดใจเนาะบางคนก็ไม่มีแล้วก็จะอิจฉาคนที่มีมากกว่าอะไรเงี้ยนะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องที่โดนบิดเบือนเยอะที่สุดก็คือเรื่องทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กับภาษีกูเนี่ยแหละครับเป็นประเด็นหลัก ต้นกำเนิดของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาจากเงินผงแดงที่พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านค้าขายแล้วก็เก็บไว้ที่ข้างพระแท่นบรรทมเลยเรียกว่าพระคลังข้างที่พอมารัชกาลที่ 5 ท่านก็ลงทุนมีการปล่อยกู้คนก็เอาที่ดินมาจำนองที่ดินแปลงงามๆในกรุงเทพเยอะแยะมากมายเนี่ยถูกจำนองแล้วก็ถูกยึดเพราะว่าไม่ใช้หนี้แล้วก็มีการลงทุนในสมัยรัชกาลที่ 6 ลงทุนในปูนซีเมนต์ไทยซึ่งหุ้นปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงถืออยู่ประมาณ 25% แล้วหุ้นปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยเป็นหุ้นที่มูลค่าเกินกว่า 100 เท่านับตั้งแต่วันที่เข้าตลาด เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูว่ามันงอกเงยขึ้นมากี่เท่าที่ดินแปลงงามๆในกรุงเทพบวกกับหุ้นในปูนซีเมนต์ไทยหรือหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยก็ตามนะครับก็ทำให้ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยงอกเงยจากการลงทุนขึ้นมามากมาย ทรัพย์สินส่วนพระองค์เป็นของราชวงศ์จักรีหมายความว่าจะสืบทอดต่อไปกับพระเจ้าแผ่นดินในอนาคตคนละส่วนกับทรัพย์สินของแผ่นดินเพราะทรัพย์สินของแผ่นดินเนี่ยอยู่ที่กระทรวงพระคลังมหาสมบัติหรือกระทรวงการคลังแยกขาดจากกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่มีการปฏิรูปการปกครองแผ่นดินจากจตุสดม 4 เวียงวังคลังนาแล้วก็เปลี่ยนเป็น 12 กระทรวงถามว่าพระเจ้าแผ่นดินจะร่ำรวยไม่ได้เหรอในเมื่อบรรพบุรุษค้าขายมาเก่งเก็บเงินเก่งลงทุนเก่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าการที่พระเจ้าแผ่นดินมีพระราชทรัพย์เนี่ยจริงๆก็เป็นของที่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งคือพระราชทานช่วยเหลือประชาชนได้ในยามที่ประชาชนเดือดร้อนลำบากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทรงซื้อเครื่องช่วยหายใจเป็นหลายร้อยเครื่องนะครับถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจที่ซื้อพระราชทานให้เนี่ยโควิดจะมีคนตายมากกว่านี้ครับ ก็เป็นเงินส่วนพระองค์ฮะทรงซื้อไว้ตั้งแต่ยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซื้อไว้ตอนที่ถูกมากในเมืองทูซิ่งซึ่งอยู่ในทำเลดีมากแล้วติดกับทะเลสาบแล้วก็ทรงเสียภาษีที่ดินอย่างถูกต้องมาโดยตลอดแต่ระบบเยอรมันเนี่ย มันแปลกคือปีภาษีเนี่ยครบทุก4ปีคราวนี้3ปีไม่จ่ายก็เลยมีคนบอกว่าท่านไม่จ่ายภาษีจริงๆเปล่ามันยังไม่ครบกำหนดที่จะต้องจ่ายนี่คือพวกหาเรื่องอ่ะก็พระเจ้าแผ่นดินนะครับมีพระราชทรัพย์ตกทอดคือต้องบอกว่าราชสกุลมหิดลเนี่ยมีทรัพย์สินส่วนพระองค์เยอะนะเพราะว่าสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเนี่ยเป็นพระมเหสีที่ ประหยัดขยัน อดออม แล้วก็ฉลาดค้าขาย ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดให้ทอผ้าขายในพระราชวังสวนดุสิตแล้วก็โปรดทรงทำนา แล้วก็โปรดทำโรงสีข้าว อย่างหมู่บ้านสัมมกรทั้งหมู่บ้านเนี่ยเป็นที่ดินของสมเด็จพระพันวษาเป็นที่นาเก่าของสมเด็จพระพันวษา แล้วสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก็เห็นว่าอยากให้ประชาชนคนที่มีสัมมาชีพได้มีสัมมากรอยู่อาศัย ก็เลยพระราชทานมาจัดสรรเป็นหมู่บ้านสัมมกรอย่างเงี้ยนะฮะนี่เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ทั้งนั้นนะครับ พระองค์ท่านเนี่ยเปลี่ยนหลายอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือพระราชทานทรัพย์สินที่ดินจำนวนมากให้กับหน่วยราชการ เช่นตรงซอยมหาดเล็กหลวง 123 ราชดำริเนี่ยมูลค่านับแสนล้าน พระราชทานให้วชิราวุธวิทยาลัย ค่ายนเรศวรของตำรวจตระเวนชายแดน ก็คือพระราชนิเวศมฤคทายวันนะกระทั่งสำนักข่าวกรองแห่งชาติ หรือว่ากรมตำรวจที่วังปลารุสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ดินพระราชทานเนี่ยจำนวนเยอะมากมหาศาลที่เดิมเป็นที่ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และหน่วยราชการไปขอใช้ก็พระราชทานโฉนดให้หน่วยราชการนั้น อย่างมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตและหน่วยราชการอื่นๆ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.ทั้งกรมก็ตั้งอยู่ตรงบริเวณพระราชวังสวนดุสิตเพราะพระราชทานที่ดินให้ แล้วก็อย่างทรัพย์สินแปลงใหญ่ที่สุดในกรุงเทพตอนนี้ก็กลายเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเหมือนกันก็คือสนามม้านางเลิ้งนะฮะ อย่างที่สองก็คือทรงแก้กฎหมายให้ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ต้องเสียภาษีเหมือนกับทรัพย์สินประชาชน เพราะว่าพรบทรัพย์สิน 2491 ยกเว้นภาษี พระองค์ท่านไม่เห็นด้วย แต่นั้นก็เป็นพรบที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยในควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งแต่ละปีก็ทรงเสียภาษีเป็นจำนวนมาก เงินปีเนี่ยก็ไม่ทรงรับเงินปีนี่คือ civil list เป็นเงินที่ทุกประเทศทั่วโลกจัดถวายพระมหากษัตริย์